สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ คือเมื่อวานนะครับ ปลูกถั่วนะครับ นี่ ปลูกถั่วไว้กินนะครับ อันนี้ปลูกคู่กับ ข้าวโพดนะครับ เป็นถั่วพุ่มนะครับ กับข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ นี่ครับ ปลูกปลูกไม่เยอะนะครับ ปลูกผมปลูกเป็นแถว แถวยาวไปแบบนี้นะครับ อ่าปลูกเมื่อวานนะครับ โชคดีที่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ โชคดีนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ทำให้ นี่ครับ ก็สดชื่นนะครับ ไม่ตายนะครับ โอเค นี่ ถือว่าใช้ได้ ก็ปลูกไปตามนี้นะครับ ทำ ที่ไว้นะครับ ตรงนี้ให้ดู อันนี้จะเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด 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 นี่ ปลูกยาวไปถึงโน่นเลยครับผม อ่า ก็มีปลูก ข้างๆบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็จะปลูกเนี่ยขุดหลุมไว้ อันนี้ขุดหลุมไว้นะครับ ขุดหลุมไว้ยังไม่ได้ปลูกนะครับ ว่าจะปลูก ก็จะปลูกไปตรงนี้แหละครับ ยาวไปนี่เลย นะฮะ ข้างหลังก็มีนะครับ ก็เพิ่งปลูกวันนี้นะครับ ปลูกไว้กินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะครับ พื้นที่โล่งๆ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ บริเวณสวนนะครับ อืม พื้นที่ยังโล่งๆอยู่นะครับ ก็จะค่อยๆปลูกนะครับ ค่อยๆปรับปรุงดินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะดินหาเห็นไหมครับ ดินแถวนี้นะครับ มันจะมีหญ้าขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าหน้าดินมันแข็งนะครับผม ก็จะพยายามปรับปรุงดินนะครับ เอาพวก ขี้เลื่อยอย่างเงี้ยนะครับ มา ห่มไว้นะครับ มาใส่เข้าไป นะครับ ตรงนั้นก็ขุดเป็นหลุมไว้นะครับ ข้างหน้า ขุดเป็นหลุมแล้วก็จะเอาพวกขี้เลื่อย พวกใบไม้มา ใส่ไว้นะครับ สักประมาณสักเดือนหนึ่งหรือไม่ถึงนะครับ ก็ลองดูอีกทีหนึ่งให้ หน้าดินเขายังให้ พอที่จะปลูกได้นะครับ โอเคครับผม อัปเดตแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ